สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูการ วิถีบ้านๆเรานะครับ มาดูการขุดปูหาเขียด นะครับ ของพี่น้อง ชาวอำเภอสนมเดินทางมา หาปูเขียดแถวนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะฮะ มาไกล มาดูขุดปูนะฮะปูนา ใส่ได้หลายพอลูก มันให้ปู โอ้ยกระปูกระปูกระปู ไหนกระปูนะ ไอ้เธอปูได้นี่ ปูนาแหละ โอ้คือได้หลายเนาะ นี่ครับปู วิธีการหาปู หาจังไดยายหาปูเนี่ย
ขุดน้ำมูมันน่ะล่ะ
ขุดน้ำหู
จ้าจ้า มันบ่มี
อันนี้หาหยังเลย
หาปูครับ
หาปู
ปูหาเขียดครับ
หาปูหาเขียด
ครับ
โอ้ยได้หลายบ่เนี่ย ไหน วัว ไหนเอาปลาเขียวนี่ตัวนี้
ได้
มีตัวผู้ตัวเมียบ่
ได้ มีตัวผู้ตัวเมียได้
ตัวผู้เป็นยังไงตัวผู้
ตัวผู้ ใจดีตัวผู้มัน
เนี่ย
โขงใหญ่ๆตัวผู้
เนี่ยตัวผู้
นี่ตัวตัว ตัวนี้ตัวเมียมัน
ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียตัวมีตัวนี้ตัวผู้
เนาะ
ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้
นี่ตัวผู้อันนี้ตัวเมีย
อันนี้ตัวเมียเขาเบิ้งจังไดครับ
ครับ นี่เขาเบิ่งตัวตัวตัวนี้มันมีกาบใหญ่ตัวเมียตัวนี้มันมีกาบหน่อยตัวผู้
อ๋อก็คือดูที่กล้าม
ครับตัวกาบมัน
กล้ามใหญ่กับกล้ามน้อย
ครับบัดนี้ก็เบิ่งนี่บนกาบบนอันนี้มันนี่
อ่าแล้ว
มันต่างกัน
จะเอาไปเห็ดหยังกินนี่
เอาไปออมครับ
เอาไปออม
ครับออมเนาะคน
โอ้ยพูดน้ำลายไหลเลยเนาะออม ออมปูใส่ผักแห้งน้ำบ่
ครับ
โอ้ยอยากกินเด้อนี่ ได้หลายบ่ยาย
อืมผมก็มา
เพิ่งได้มามาแต่ไสเนาะเนี่ย
อู้มากับน้องที่ลาว
ฮะ
น้องที่ลาว
หนองศิลา บ้านหยังหนองศิลา
ก็บ้านน้องที่ลาวนี่แหละ
ตำบลหยัง
น้องละครั้ง
หนองระฆัง
จ้า
มาซุมือตีนี่
บ่
อ๋อ คือหูจังไดว่าเขามีปูอยู่แถวพี่
อืมหาไปจังซี่วะ
หาไปยังสี่เอาไปกินหรือไปขายครับ
เฮ้ยเอาไปกินคักๆนี่แหละ
เอาไปกินนะเดี๋ยวจะไปขาย โอ้ยคุณยายมาจากหนองระฆัง อำเภอสนมเนาะ
จ้า
โอ้ขยันแท้มาซุมือหากินซุมือไปทุกที่
ไปชั่วโมง
อื นี่ครับก็คือเป็นคนอำเภอสนมนะครับมา หากระปูหากบหาเขียดหาปลา ปลาหาไม่ได้ครับเพราะปลาอยู่ในน้ำ
โอ้ยมันทายเอาอย่างอยู่
นี่ทายวิธีการหาเนาะ
อืม
วิธีการหาโอ้ยัง ได้ยัง ได้ยังไหนโอ้ไหน ไหนไหนเขาเอิ้นยังนี่
เครียด
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขียดอุ้ย โอ้เขียดหลายเนาะ โอ้ นี่โอ้ไหนเอาเบิ่งแหน่เขียดหยังเขียดตัวหยัง
เขียดอีโม
เขียดอีโม่ครับคุณยายว่าเขียดอีโม่นี่เด้อเบิ่งเด้อเขียดเด้อนี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นเขียด นะฮะผู้ใดบ่เคยเห็นเขียดมาเบิ่งเด้อนี่
สวยไง
มีแต่ตัวน้อยๆเขียดจะเอาไปเฮ็ดหยังกินน่ะ
อ้อมก็ได้ด้วยนะ
ออมก็ได้ แล้วยายรู้ได้ไงว่าแถวนี้ก็มีเขียดมีอะไรเนี่ย
ก็หาไปจังสี่วะ
หาไปจังสี่
เห็นหมองมันพ่อเบิ่งก็ต้องเบิ่งมันเห็นก็หาต่อ
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ยังอุดมสมบูรณ์เนาะมีเขียด ลองดูว่ามีไหม นี่ดูนะฮะหา เขียดดูมันเขามีไหมเนี่ย อุ้ยก็หาจังใดดอกนี่บ่พอดอกครับพี่น้องเอ้ย จักก็หาจังใดดอกนี่ เขาก็หาน้ำเขาเนี่ยแหละ เพื่อสิได้สักโตหนึ่งไปออม โอ้บ่เห็นน้ำเขาคือวิถีบ้านๆนะฮะหาปูหาปลาเขียดมาจาก อำเภอสนมเด้อนี่ ห่างจากนี้ประมาณสิบกว่าโล
ลงไปดูปู
ว่าหยัง
อ้าโรคโควิดไปไสบ่ได้เป็นจังซี่ล่ะลงแต่ทง
โลแต่ทง หากบหาเขียดกินช่วงโควิดเนาะ โอ้ยจังได
ใช่อะ กันไหนบึนก็ตามเยื่อคอยท้ายข้องแบกเพียงตลอด แกมาให้ภูมิเจ้า โอ้ยตายแล้วล่ะ
อืม
อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ ออกมันจังได
ห้อยหยังนี่
ให้ปู
ห้อยปู
ออกไปอยู่หม้องใดอีกบุ
ออกไปอยู่หม้องใดอีกผู้ว่าแต่ผู้ออกไปอยู่หม้องใดอีก โอ้ยคือหูดีเด้อเนาะ มาดูเด้อนี่ขุดปู สู้โควิดนะขุดปูสู้โควิดยายบอกว่า
เปิดมาได้เอามานี่เอามานี่ ตามรักมันสมควรมีได้ดิ ม่วนใช่ว่ามันนี่
นี่ครับปูปูนา ไม่ใช่ปูอะไรครับปูนา
ปูนาบาดเฮา
ปูนาบ้านเฮามันดีเนาะ
มัน
อืม
ช่วงนี้มันคัก เวลา
อืม ปูเลยฮะ ตอนนี้กำลังจะลงมือขุด ปูนะฮะ รูโหสวยเนาะอยู่ลึกไหมเนี่ย
แล้วแต่ก็แล้วแต่ตัว
อืมคือว่าตัวใหญ่บ่
โอ้ยใหญ่ดอกตัวนี้หูมันน้อย
ปูมันน้อย
ไป
มือมือหนึ่งหาได้หลายส่ำใดครับ
มือนึงกะ คันจริงเก่งกะได้มือละกิโลพุ่นละ
มือละกิโล
มือละกิโลสองโล
โอ้
บางคนขุด เก่ง
ขุดเก่งๆได้มือละสองโล
มือสองโล
กินหมดดิ
ออมไปเรื่อยๆบางมือก็หามือนึงก็
อันนี้ก็อยู่บ้านหยังบ้าน
บ้านน้องทิล่า
บ้านหนองศิลา
จ้า
บ้านหนองศิลาหรือบ้านหนองทิศลา
บ้านน้องทิศล่า
ทิศล่าตำบลหนองระฆัง
ตำบลหนองระฆัง
อำเภอสนม
เดี๋ยวสิผม
ก็ออกหาซุมือ
ออกหาสุมือบางมือก็ได้บางมือก็บ่ได้
เออบางมือก็ได้บางมือก็บ่ได้
จ้ะ
ก็ไม่ได้เอาไปได้ไป
เอาไป
ออม
ออมอย่างเดียว หากิน
กินช่วงสถานการณ์ณเวลานี้เนาะ
สถานการณ์
เฮ็ดจังใดได้ ยังไม่เจอเนาะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้คุณลึกแท้
ลึกลึก ลง
แน่เพื่อนนั่นแหละอยู่ท้าย
ปุ่นปุ่นไปไทยทางปุ่นไปวะ
โอ้
เออมันอยู่น้ำเบา
ได้เขียดอีกแล้วนะครับนี่ทางนี้ได้เขียด
เออ
ไหนยาย เขียดอีหยังยายนี่
โม
เขียดอีโม่เนาะยายคนนี้หมานได้แต่เขียดนะฮะเจอแล้วครับนี่เจอปูแล้วโอ้ คือลึกแท้
อู้ลึกลึก
ลึกไหนเบิ้งเนี่ยเนี่ย ปูตัวหยังเนี่ย
อืมตัวผู้
ตัวปู
ตัวนี้ตัวผู้วะนี่
ไหนตัวปูแล้วดิ
อืม
โอ้คือตัวปูคือปูก็หน่อย มันดีบ่
มั่นมั่นครับ
มันดีเหรอ
ครับ
โอ้ ได้แล้วครับนี่ได้ได้บ่ลูก โอ้